ผมสวัสดีครับผมวันเรามาดูช่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาดูช่างทำงานนะครับผมอันนี้ก็เอาปูนโปะหัวนะครับผมเนาะอันนี้เดี๋ยววางอิฐบล็อกวางเรีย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 งเลยนะครับผมเนาะก็เร่งทำงานนะครับผมเนาะ ก็ปูนเหลวนะครับผมต้องวางไว้ก่อนนะครับผมเนาะอันนี้เป็นการแก้ตัวนะครับผมเราบอกว่าให้เสริมเราบอกให้เสริมทรายหรือเสริมปูนเดี๋ยวมันก็แค้นเดี๋ยวมันก็แค้น
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
แล้วก็ไม่ทำตามนะครับผม
ใส่แล้วครับ
นะ โอ้ยนะครับผมเนาะ
ว่าแล้วลูกพี่
ถ้าเพิ่มทรายไปมันก็เหลวถ้าเพิ่มปูนไปมันก็ได้พอดีมันก็แค้นพอดี
ไม่ได้เพิ่มปูนนะ
แล้วก็ไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับผมนะดู
เร็วแล้วที่มือทุ้งแล้วครับ
แบบนี้ครับผมก็ช่างชัยนะครับผมก็ก่ออิฐบล็อกนะครับผมส่วน ช่างพงนี่ก็รอบที่สองก็นะครับมาตรวจดูหน่อยนะครับผมโอ้ยเอาตะดากตากแดดเนาะ โอ้เพิ่นเอาดากตากแดดอยู่ข้างหลังของน้ำนี่ครับผมเนาะ
อืม
ปูนไอ้สองถุงนี่ผมไอ้สองเสียวไว้สาบ
ดากตากแดดโอ้ยคือแดงเนี่ยวะ
คิดได้เนาะ หลาย
เพิ่นมาเอาดากตากแดดอยู่ข้างหลังของน้ำครับผม
เอาจากครัวน่ะ ยามาสุดที่กับบอกนี่
นะ นี่ครับก็อันนี้ก็ช่างพงก็ฉาบเหลือสองหน้าใช่ไหมช่างพง เหลือสองหน้าเนาะ
สองหน้าสองหน้า
เหลือสองหน้านะครับผมก็ เป็นตรงเฮ็ดทั้งลิ้นได้หนึ่งเนาะมองหน้าของน้ำหนึ่งเนาะ
เฮ็ดอยู่แล้ว
ก็ช่างพงก็เหลือสองหน้านะครับผมฉาบเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะไปเทพื้นนะครับผมในห้องน้ำขัดมันให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะ นั่นคืองานต่อไปของช่างพงนะครับผมเนาะ ฮะ
เจ้าให้พวกเขาไปเฮ็ดหยังอีก
ไว้เทพื้นขัดมันแล้วข้างในห้องน้ำเนาะ ครับ ว่า
มีงานให้เจ้าเฮ็ดไหม
โอ้บอครับผม
งานเบา
โอ้บอครับผมบอ
บอกกันใดก็บ่เฮ็ด
บอมาได้ก็ไม่เฮ็ด่
นี
เฮ้ย
เจ้าเห็นกองหันบ่
ขอ
อยู่หันน่ะที่เพิ่นยกกองไว้มื้อนั้นน่ะ
เออ
เศษไม้หักไม้แห้งอะนะ
เออ
ไปแบกมากองไว้นี่เด้อ
โอ้
เพิ่นเอาไปสุมไฟนะ
เดี๋ยวอันมันเบาบางใด
งานเบาเบาสุดแล้ว
งั้นเบาบางใด
ไม่มันแห้งมันเพาะแล้วมันหักมันผุแล้ว
มันเบาบางใด
Oppo A93 กรุณาปิด Wi-Fi ด้วยครับ
A93 A93
ไม่งั้นโดนนะครับผม
A93
อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับผม A93 นะครับ
A93 จะเจาะแล้วนะคะ
Oppo A93 ปิด Wi-Fi ด้วยครับ
พวกเราจะรับแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หนูโหลดคลิปอยู่ หนูต้องแชร์มาทางนี้พวกเราจะรับแล้วนะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผม
เราจะรับ Wi-Fi แล้วนะ
จะรับ Wi-Fi จาก A93 แล้วนะ
กัปตันจะดูดแล้ว
กัปตันจะดูดแล้วนะ
เลยกับการดูด
เดี๋ยวยิงไวรัสเข้าก่อน
นะครับผมก็
พี่เอ็นทำปากปิดจมูกเลยพี่น้อง
นะครับทุกคนก็นะครับผมต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างทำงานกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่ทำงานนะครับอย่างสนุกสนานนะส่วนลุงพลป้าแตนก็มีธุระสำคัญนะครับผมมีเวลาธุระสำคัญนะครับผมหวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่18นะครับผม 18 พฤษภานะครับผมเนาะ นี่ครับผมส่วนแอดชัยนี่ก็คือปูนมันเหลวนะครับผมอันนี้คือเอามาวางไว้ก่อนเพื่อให้มันหมาดๆนะครับผมวางไว้ก่อนเพื่อให้ปูนหมาดนะครับผมแล้วก็จะวางอิฐบล็อกเชื่อมอิฐบล็อกต่อๆกันมาเรื่อยๆนะครับอันนี้วางให้หมาดๆก่อนนะครับผมเนาะก็วางยาวขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันนะครับจากจะหมาดก็อาจจะกลายเป็นแห้งได้นะครับผมเนาะ นะ <laughs> นี่เราก็ต้องตรวจสอบช่างนะครับผมแต่ละคนทำอะไรนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่างหลักๆนะครับก็เป็นช่างพงนะครับผมเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่างพงแล้วก็
เฮ็ดหยัง
ช่างชัยนะครับแอดชัยนะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานนะครับผมทุกๆงานนะครับผมส่วนชิดนั้นจะเป็นคนคุมงานตลอดนะครับผมนะครับกวนตีนชาวบ้านเขาด้วยเรื่อยๆครับผม
นะ ยังปิ้งย่าง ยกอันนี้นั่นล่ะ
เอซีจะเมื่อตอนน่ะใส่เครื่องซักผ้าบ่ไป
นะ อ๋อชิดไม่ว่างครับผมตอนนี้ก็บอกว่ายุติการทำงานนะครับวันนี้
หัว
<laughs> ประกาศยุติการทำงาน
ว่า
ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
โอ้ยมีใครเชื่อมของคอยตั้งสี่เครื่องนะ
นะครับ
ว้าย
ว้ายเขาก็เอาเบิร์ดแล้วเนาะ ว้ายผู้ใดบอกจะเปิดไว้
เปิดเนาะปิดก็ได้วะ
ไปให้ปีให้เปิด
โอ้ ยหนูโหลดไม่ไปเลยเนี่ยพี่ๆทุกคน
โอ้ย ว้ายผู้ใดอยากให้เปิดไว้แล้วก็จะกระซัดเอาเท่านั้นแล้ว
โหลดคลิปข้างตอนนี้ไง
<laughs>
งั้นหนูปิดแล้วนะ
เอาตามสบายตามสบาย
รู้สึกว่า A93 แรงอ่ะ
เขาเจ้าเตือนแล้วว่าให้ปิดเขาเจ้าเตือนแล้ว
ไม่แล้วปิดแล้วหนูโหลดคลิปไม่ได้ไงนี่ไงแบบนี้
จะดูนะเว้ย
<laughs>
เนี่ย
เว้ย
แล้วทำไมคุณไม่เอาเป็นส่วนตัว คุณปล่อยสาธารณะทำไม
ของเราอยู่แล้วเราใช้หนูไม่มีเงินเดือนเยอะเหมือนคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน
Wi-Fi เปิดเป็นส่วนตัวได้ไม่ใช่ว่าเงินเยอะเงินน้อย
เปิดมาก
เออ
เว้ย
พวกคุณต้องดูด้วย
ครับ
เปิดเป็นส่วนตัวได้ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่มีใครไปเชื่อของพี่หรอก
แกหมายถึงว่า
เขาก็พูดเล่นเฉย
ให้ใส่แบบรหัส
มันเชื่อมไม่ได้หรอกว่าใส่รหัส
ใส่รหัสเปิดเป็นส่วนตัวสิ
แก
แล้วทำไมไม่ถามเขาเล่านั่นน่ะนั่งอยู่ข้างๆกันน่ะ
ลุงจิมก็ไม่บอกน้องบอกนุ้งเลย
เออ
สัพเพ
ว่าอยู่ว่า A93 ของผู้ใดเด้งดูอยู่ว่าซั่น
สัพเพ
ของเฮาพอเด้งออกไปให้ไผรับได้พอของเฮามันอันนี้
แต่ก็ดีได้เมื่อใดเน็ต
ใส่รหัสไว้
เฮาผมมีก็เสือเหมา
อืม
อืม
มันก็โอนอยู่ด้วยเนาะ
สวัสดีครับ FC นะฮะช่องภูผาชัย
ถ้าแกปล่อย
Channel ชัยชัย Channel ภูทอง
อะไรอีกเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ก่อปูนครับปูน
อะไร
สร้างภาพอีกแล้ว
เละครับปูนเละมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับปูนคือใส่น้ำอยู่
สร้างภาพอีกแล้ว
แอดซิดบอกว่าใส่น้ำเยอะๆว่าให้มันใส่ตาม
เดี๋ยว
เอาจะเป็นโฟร์แม่งจะบอกว่าเจ้าสั่งงานเขาก็บอกเจ้าสั่งให้คอยนำหลายๆเขาก็ใส่เด้
ว่าจะเอาซันไลล้างนะมันเลยหลุดมือเดียวมันลื่นเลยกัน
เละแบบนี้
เอามาคอยคนไง
บอก
เออ
บอกคุณว่า นะครับก็ใส่น้ำนะครับมันเละไปนิดนึง
นี่ครับก็นี่ครับผมเราก็มานั่งคุมงานนะครับผมปล่อยให้ช่างพงแล้วก็ช่างชัยเขาทำงานกันนะครับเราส่วนเราได้ใส่หมวกอยู่ในร่มเป็นโฟร์แมนครับผม
ครับผมครับ มี
ดูนะครับผมช่างไม่ใส่หมวก
งานให้ทำครับ
ช่างไม่ใส่หมวกนะครับแต่โฟร์แมนใส่หมวกอยู่ในร่มนะครับ
พวกเราสามคน
มีครับมีงานให้ทำครับ
นะครับพวกเราสามคนดูช่างไม่ใส่หมวกเลยนะช่างไม่ใส่หมวกสักคนนะแต่คุมงานคือใส่หมวกนะครับผม
ลง
เร็วพัน
ลังพลาสติก
นี่ครับผมเนาะ
ลังพลาสติกเหรอ มี เป็นกล่องไม้อ่ะที่มาไอ้กล่องกระดาษอ่ะ
สร้างไหน
ไม่เจอเหรอ
มันนี่
ประมาณ50นะครับ
เปิดทันแน่
ลังพลาสติกไม่มีของ มีแต่เสื้อผ้า
นี่มันมีสองลังนั่น
เหรอ
ลังนึงที่มันมีกาแฟมีอาหาร
อ๋อเออเดี๋ยวไปรื้อให้ แบบนึง
นี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับผมก้มหน้าก้มตานะครับ นี่คืองานหลักของเรานะครับ ผม
ของ
ในการสร้างภาพนะครับ งาน
เอามานั่ง
งานหลักคือการสร้างภาพ
มาให้อาชีพนั่ง
โลดแล้ว
เออ เอานั่งคุมงาน
บอกว่า
ดูดิ
เอาครับ เดี๋ยวจะเร่งก่อก่อนนะ
สามสภาพพระเจ้า
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะได้ฉาก
เอามันธรรมดาครับ ผมมันเป็นงานของผมครับผม
เดี๋ยวพอดี
งานสร้างภาพผม
ช่างพงก็ฉากข้างนอกอยู่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวก็ ถ้าว่าคอยสร้างภาพเดี๋ยวก็จะฐานับว่าอันก็อิฐบล็อกแถวเดียวสิได้จะคลิป
ไว้จะไล่คลิปคนแล้ว
เลือดไหลเลยไฟเห็นเดียว
เบิ้งว่าคอยสร้างภาพเลยคอยสิถาเบิ้งว่าก็อิฐบล็อกแถวเดียวนี่สิได้จะคลิป
ใส่น้ำได้หลายมาใส่ลงไปรถได้หลายเปอร์เซ็นต์
หาเบาหาบา
ใส่ตามเจ้าบอกเลย
มันค่อยค้นไง
จะก้อนละคลิปเลย
ว้ายอ่ะมันแบบพูดแล้วเนาะ
เป็นโจ๊กเว้ย
เออ
โอ้ยมันก็เละโพดเละเหลือ
เอา
เบิ่งซอยเด้ออย่าเอียงเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามาเนี่ยเอา
แอนนี่เราก้อนละคลิปข่อยเราก้อนละคลิปกว่า
อย่าเอียงเด้อแต่เอียงในงานเขาได้ไป
เฮ็ดจังซี่นะ
เอา
ไปเถอะเว้ยบ่มีคลิปไทยเนี่ย
เอามาเนี่ยเอา
ไทยแบบนี้ได้สองสั่งเห็ดนี่แหม่ มันจะมาเสียเวลา
เออ
แม่นบ่
อันนั้นกันเท่านั้น
โซฟาอยู่
เมื่อกี้เราไปหันดากให้แดดอยู่
ต้องเกี่ยวไปอีก
เมื่อกี้เราไปหันดากให้แดดอยู่
พักแม่ปูนมันบ่ได้แห้ง
มันกระเด็นเด้อ
ฮะ
เขาไล่เจ้าหนีให้ยกโซฟาไปนั่งอยู่แดดคน
ผู้ใด
เจ้า
ยกโซฟาออกทำไม
เจ๊กะ
เอา
ปูนมันกระเด็นใส่ดิใส่เจ้าเซ็ตเด้อ
ว่าบ่มีฝีมือปานนั้นติเดี๋ยวนี้นะ
เอา
โอ้ยปานนั้นล่ะว่าเจ้าของเป็นสร้าง
อีกผิดอีกแล้ว
โอ้
เอาละลูกพี่เอ้ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมนะครับผมแต่ละคนแต่ละ ก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ ผมอย่าเว้าอย่าว่าอย่าบ่นกันนะครับ ผม
ระดับ
ผู้ใดเฮ็ด
น้อยนะแม่
ผู้ใดเฮ็ดก็คือเฮ็ดผู้ใดบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดนะครับ ผมแต่ว่าก็ ช่วยหยิบช่วยจับทีละเล็กผู้ละน้อยก็ได้นะครับ ผมนะครับ
เจ้าไปแบก
อย่าสิตีอย่าสิว่าอย่าสิขาอย่าสิแกงกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ส่วน FC ตัวยงนะครับขอฝากไว้นะครับ FC ตัวยงนะครับผมเนาะบางเทื่อผมก็สั่งภาพอยู่เด้อครับเด้ออ่านการกรุณาเบิ่งคลิปไปผมเนี่ยอย่าสิไปเป็น FC ตัวยงแต่อยู่ช่องผู้อื่นไหลนะครับ
อยู่ในช่องข่อย
เออมาเบิ่งช่องข่อยก็ได้มาติตามนี้ติเตือนติติงข่อยอยู่ในช่องข่อยก็ได้
ค่อยแต่ไปคอมเมนต์
อย่าสิไปเบิ่งแต่คอมเมนต์แล้วก็ไปเบิ่งช่องผู้อื่นแล้วก็ไปคอมเมนต์ช่องผู้อื่นเด้อนะครับเบิ่งข่อยแน่
ขอร้อง
<laughs> ขอร้องแหละครับผม FC ตัวยงนะครับผมสวัสดีครับ
เจ้าบ่มี